ชาวเน็ตเผยนิสัยแท้จริง โกโกสินทร์หลังนั่งขายของกลางตลาดนัดเกินคาดมาก ชาวเน็ตเผยนิสัยแท้จริง โกโกสินทร์นักแสดงหนุ่มชื่อดังหลังเก็บผลผลิตนั่งขายกลางตลาดนัด นิสัยเกินคาดมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี สำหรับโกโกสินทร์ราชกรม ที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการหลังคบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปี เข้าพิธีแต่งงานที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมากลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อโกโกสินทร์ได้ออกโพสต์ภาพขณะนั่งขายผลผลิตที่เก็บมาจากสวนของตัวเองกลางตลาดนัดพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดขนุน ล่าสุดได้กลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเมื่อมีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาพูดถึงนิสัยที่แท้จริงของโกโกสินทร์โดยระบุว่าพี่โกสินทร์และภรรยามีหลายกิจการแต่พี่เขาชอบอะไรแบบนี้ติดดินเลี้ยงไก่ชน ปลูกผักอะไรบ้านบ้านแกชอบมากปลอเราเป็นเพื่อนกับภรรยาเขานะคะ โกสินทร์นิสัยดีมากไม่ถือตัว จุลภาคน้องเขานิสัยดีมากอยู่ใกล้บ้านเราเองมีแต่คนชม จุลภาคโกเขาทำเกษตรปลูกผักบ้านเขารวยนะแต่เขาทำตัวบ้านบ้านอยู่แบบพอเพียงตัวโกงในละครพระเอกในชีวิตจริงชอบมากเป็นต้น